พามาชวนชิม หมูตุ๋นเกาเหลานะคะ นี่หมูตุ๋นเปื่อยเลยนะคะ ใส่ผักบุ้งนะคะกับ เอ่อเนื้อเนื้อหมูตุ๋นนะคะ นี่นะคะ น้ำเข้มข้นเลยจ้ะ นี่นะคะ นี่ร้อนๆเลยนะคะ มาชวนชิมชวนกินนะคะ กะ หมูตุ๋นนะคะเกาเหลาหมูตุ๋นนะคะ นี่นะคะ ตุ๋นจนเปื่อยเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่น้ำนะคะ เขาก็ใส่ใส่พริกป่นลงลงไปอีกนะคะ อยากเผ็ดก็ใส่พริกป่นไปนะคะ วันนี้ก็เป็นเกาเหลาหมูตุ๋นนะคะ มากินกันมาชิมกันมาชวนกินกันให้อิ่มท้องเลยนะคะ เราใส่ผักบุ้งนะคะ ใส่ลงไปเขาก็ไอ้นั่น เราใส่ปุ๊บเราเอายกขึ้นเลยนะคะ อย่าไปนั่นนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตุ๋นตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นนะคะ ตุ๋นจนเปื่อยเปื่อยแล้วเปื่อยอีกเปื่อยเปื่อยให้เรากินให้อิ่มอิ่มเลยนะคะ ก็มาแนะนำนะคะ ก็เราเนื้อหมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นนะคะ อร่อยขนาดนี้มีที่ไหนที่นี้แหละค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้มีสิ่งดีๆมานำเสนอ ท่านผู้ชมค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สาธุค่ะ